อยู่กันที่เรื่องของวงการพระสงฆ์นะคะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่างานเข้าอย่างจริงจังเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวคราวของเจ้าอาวาสวัดใหม่พรหมพิรามที่พิษณุโลกไปนะคะหลังจากที่ไปติดป้ายขับไล่หมอปลานะไม่ให้หมอปลาเนี่ยเข้ามาในพื้นที่นะปรากฏว่าทำไปทำมาเนี่ยสุดท้ายต้องสารภาพว่า
ครับ อืม ครับ ฮะ
เป็นคนจ้างให้ทำป้ายที่ว่านี้ขึ้นมาเองแถมยังบอกว่า กินเหล้าในวัด
ฉันหมูกระทะ
ฉันหมูกระทะอีกด้วยคุณผู้ชมนะเมื่อวานนี้ก็เลยกลายเป็นที่มาของการที่จะบอกว่าขอเวลา3วันเดี๋ยวจะลาสิกขานะคะวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยนักข่าวก็ไปที่วัดใหม่พรหมพิรามนะคะปรากฏว่าบรรยากาศตั้งแต่เช้าเงียบเหงาค่ะเงียบเหงานี่เป็นภาพเมื่อวานนะคุณผู้ชมนะเมื่อวานนี้ยังคึกคักเพราะว่าต้องการมาฟังการแถลงไงใช่ไหมฮะแต่วันนี้เนี่ยบรรยากาศ ไม่มีประชาชนหรือว่าญาติโยมในพื้นที่เข้ามาติดตามความคืบหน้าของคดีกรณีที่พระครูธีรศาสตร์กิจจาธรเจ้าอาวาสวัดใหม่พรหมพิรามประกาศว่าจะสึกภายใน3วันนะคะปรากฏว่า ลูกวัดพระลูกวัดเนี่ยบอกว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ย ก็ล่องหนค่ะหายไปไหนไม่ทราบออกไปจากวัดตั้งแต่เมื่อวานนี้กุฏิเนี่ยถูกปิดล็อกกุญแจเอาไว้อย่างแน่นหนาแล้วก็ไม่รู้ว่าเจ้าอาวาสไปอยู่ที่ไหน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะกลับมาสึกตามที่ท่านพูดจริงหรือเปล่าอันนี้คือส่วนของทางเจ้าอาวาสนะ คือทางผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนี่ยก็บอกว่าตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นไม่มีใครเห็นเจ้าอาวาสแล้วค่ะ ไม่มีใครติดต่อได้ด้วยโทรไปก็ไม่ติดไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าอาวาสไปไหน นี่นะคือล่องหนหายไปเลยอ่ะคุณผู้ชม
อืม
ทีนี้ทาง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสทางรองเจ้าอาวาสนะคะที่บอกว่า ก็อยู่กันมาแล้วก็ดูแลกันมาทำพัฒนาวัดด้วยกันเนี่ยเห็นเมื่อวานให้ข่าวว่าเดี๋ยวจะลาสิกขาตามไปด้วย
ครับ
ก็ยืนยันนะคะว่าจะลาสิกขาภายในวันถึง2วันเพราะตัวเองก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกันนะคะ ทางเจ้าคณะจังหวัดพระราชรัตนสุธีบอกกับทางนักข่าวสั้นๆบอกว่าตอนนี้พระชั้นผู้ใหญ่เนี่ยกำลังประชุมปรึกษาหารือกันคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ3วันจะเป็นการตรวจสอบวัดทั้งวัดค่ะทั้งพระภิกษุสงฆ์ทั้งเรื่องของทรัพย์สินภายในวัดทุกอย่างเรียกว่าเต็มระบบเลยนะคุณผู้ชมเต็มระบบเลยนะคะ คือทางท่านเจ้าคณะอำเภอพรหมพิรามเนี่ยเป็นผู้ตั้งทีมตรวจสอบขึ้นมาส่วนตัวเจ้าอาวาสเนี่ยท่านได้ออกมากล่าวลาสิกขาภายใน3วันก็ถือว่าท่านพูดต่อหน้าสาธารณะ ไม่น่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงได้แต่ว่ามันมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมว่า คือเบื้องต้นเนี่ยทางพระครูธีรศาสตร์กิจจาธรเจ้าอาวาสวัดใหม่พรหมพิรามเนี่ยได้ลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสแล้วอันนี้คือวันนี้เนี่ยเขามีการประชุมของคณะสงฆ์อำเภอพรหมพิรามประจำเดือนกันด้วยนะคะก็เลยได้ข้อมูลตรงนี้มานะคะคุณผู้ชมเป็นข้อมูลที่มาจากทางเจ้าคณะอำเภอพรหมพิรามนี่แหละท่านก็บอกมาบอกว่าท่านเจ้าอาวาสวัดใหม่พรหมพิรามเนี่ยลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสแล้วรวมถึงทุกตำแหน่งของท่านในคณะสงฆ์ก็คือเจ้าคณะตำบลวงคล้องเขต2นะคะส่วนจะลาสิกขาจริงหรือเปล่าอันนี้อยู่ที่ตัวท่านเองละท่านบอกเอาไว้แต่ก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับได้ไงนะคะคือต้องย้อนให้ฟังหน่อยว่า
ครับ อืม ครับ
ทางเจ้าอาวาสวัดใหม่พรหมพิรามเนี่ยท่านบวชมานานมากอ่ะ
อืม
17 ปีคุณผู้ชม17 ปีนะคะแล้วก็ยังดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลวงค้องเขต2อีกด้วยแล้วพระนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าพระวัดใหญ่อะไรนะคะคือพอท่านนับเจ้าอาวาสด้วยเนี่ยนะคะมีพระอยู่ในวัดเนี่ยทั้งหมด4รูปเอง
ครับ ครับ
นะคะ4รูปเท่านั้นเองเท่ากับว่าถ้าเสร็จสิ้นเรื่องนี้คือมีการ เรียกว่าสึกไปแล้วเนี่ยนะคะก็จะเหลือพระลูกวัดอีก3รูปการที่จะตั้งพระรูปไหนมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสนั้นตอนนี้ยังไม่ทราบนะคะยังไม่ทราบขอให้ทางหน่วยงานเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งเนี่ยเขาคุยกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันคือต้องบอกก่อนคุณผู้ชมว่า
อืม
ประเด็นที่เมื่อวานนี้เนี่ยท่านเจ้าอาวาสท่านพูดไงว่าเคยสั่งหมูกระทะ มาเลี้ยงพระลูกวัดด้วย คนก็เลยตีความไปแบบ ซื่อๆเลยว่าอย่างนี้แสดงว่า คนที่ทำผิดไม่ได้มีแค่ท่านเจ้าอาวาสคนเดียวหรือเปล่า
อืม
นะมันก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปถึงการเข้ามาตรวจสอบทั้งระบบทั้งวัดเลยแล้วก็ต้องถามต่อว่าจะมีคนผิดมากกว่านี้ไหม
ครับ
นะคะอันนี้คือสิ่งที่เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะคุณผู้ชม แล้วตัวแทนชาวบ้านเนี่ยก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่าวัดนี้เนี่ยเป็นวัดเก่าแก่ในพื้นที่ ชาวบ้านรุ่นต่อรุ่นเนี่ยมาทำบุญที่นี่กันเรื่อยมา3 ปีก่อนค่ะมาทราบเรื่องเจ้าอาวาสประพฤติตนไม่เหมาะสม เจ้าอาวาสก็ขอโอกาสญาติโยมอีกครั้งชาวบ้านให้โอกาสแต่ คนก็ยังตะขิดตะขวงใจ
อืม
เห็นเลยว่าหลังจากนั้นเนี่ยคนเริ่มห่างวัดค่ะ มาทำบุญกันน้อยลง พอมาตอนนี้ผ่านมา3 ปีแล้วยังทำอีกวัดก็เสื่อมเสียชื่อเสียงถึงชาวบ้านจะไม่ขับไล่เพราะว่าเห็นแก่การที่เป็นบวชพระเนี่ยมาถึงมานานถึง35 ปี
ครับ
35 ปีคือบวชมานะแต่อยู่วัดใหม่พรหมพิรามเนี่ย17 ปี
ครับ
นะถือว่ายาวนานมากคุณผู้ชมก็เลยอยากจะให้ท่านเนี่ยไปพิจารณาตัวเองว่าสมควรที่จะสึกแล้วหรือไม่นะคะก็เป็นความคืบหน้าเพราะฉะนั้นตอนนี้ตามต่อก็คือ ไม่รู้ว่าท่านหายไปไหนแหละนะล่องหนไปแล้วก็จับตาดูว่าตกลงแล้วครบ3
ฮะ
วันท่านจะสึกอย่างที่ท่านได้บอกเอาไว้หรือเปล่านะคะ
ครับ